สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคย วันนี้เนี่ยก็พามาเจอกับรถครอบครัวอีกหนึ่งคันที่เป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะคะ ก็คือเป็นคันนี้เลย Isuzu Mu-X นั่นเอง คันนี้เนี่ยเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เครื่องยนต์เนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี แล้วก็เป็นรุ่นท็อปสุดนั่นเองนะ และคันนี้เองเนี่ยก็เป็นตัวโฉม Minor Change นะ ลูกค้าบางคนสับสนว่า เอ๊ะ ปี สองพันสิบเจ็ด ทำไมบางร้านราคาเท่านั้น บางร้านราคาเท่านี้ ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเขาจะมีเป็นตัว สอง โฉมเนาะ ก็คือโฉมก่อน change และโฉม change แล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้จะสวยขนาดไหนนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ แล้วตัวรถเองเนี่ยก็จะเป็นสีออกแบบว่าเหลื่อมน้ำตาลเนาะ ก็คือน่าจะเป็น เออเป็นสี black brown เนาะ มันจะเป็นแบบ คือมันเป็นสีเฉดใหม่อะค่ะ พวก บี เอ็ม อะไรเงี้ย ก็จะเป็นเฉดเนี้ยหลังๆมาก็คือจะเป็นเฉดนี้กันหมดแล้วเนาะ มันจะเป็นออกน้ำตาลเข้มๆเนาะ อ่ะ เรามาที่เริ่มที่ดวงไฟก่อนเลย ถามว่าอย่างที่หญิงบอกว่าคันนี้เป็นตัวโฉม Minor Change นะคะ ก็เพราะว่านี่เลย ถ้าสังเกตง่ายๆภายนอกเนี่ยก็คือดวงไฟตรงเนี้ยมันจะขึ้นมาอยู่บนไฟโปรเจคเตอร์ไฟหน้าของเรานะคะ ไฟ daylight ตรงนี้เนาะ เนี่ยจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นไฟ daylight เป็นเส้นๆนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเส้นอีกอันนึงเนาะ มันจะขึ้นมาอยู่เหนือไฟโปรเจคเตอร์ไฟหน้าของเรานั่นเอง นี่เลย ส่วนถ้าเป็นโฉมก่อน change เนี่ยมันจะอยู่ตรงโซนบริเวณด้านล่างอันนี้นะคะ จะเป็นเส้นแบบเล็กๆอ่ะ คือไม่ใหญ่อะค่ะ แล้วตรงนี้หน้ากระจังของเรา ตรงนี้ก็จะเป็นครอบโครเมียมมานะคะ อันนี้เป็นไฟตัดหมอกนั่นเอง คันนี้นี่รถสวยมากเลยนะคะ คันนี้รถใช้ไปเพียงแค่ประมาณ หกหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ หน้ากระจังของเราเนี่ยก็มีความแบบเงาวาวมากด้วยโครเมียมเลยเนาะ ป้ายทะเบียนของเราเนี่ยก็คือเป็นเลขมงคลทั้งนั้นเลยนะคะ หกเนี่ยก็เหมือนเลขเก้ากลับหัวเนาะ ถ้าตีไปแล้วเนี่ยก็คือเหมือนเป็นแบบเลขเดียวกันหมดเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ห้าแปด แปดก็เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนจีนอย่างหญิงเนี่ยก็ต้องเรียกว่าเป็นเลข infinity เนาะ ไม่มีสิ้นสุดนะคะ เงินเข้าแล้วไม่มีเงินออกอะไรเงี้ยเนาะ นี่เลย ตัวรถคือสวยมาก ที่สำคัญนะคะคุณลูกค้าคันนี้เนี่ยได้ยางได้ยางใหม่ด้วยนะ แถมฟรียางใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย เรามาเริ่มดูตัวล้อแม็กกันก่อนเลย ล้อแม็กของเราเนี่ยเป็นสเปคเดิมจากศูนย์นะคะ ก็คือล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ สเปคเดิมจากของโชว์รูมป้ายแดงไม่ได้มีการเปลี่ยนแต่อย่างใด แต่คันนี้ได้เป็นยางใหม่นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถ้ามาซูมดูใกล้ๆเนี่ยจะเห็นเลยว่าตัวหนวด เขาเรียกว่าหนวดกุ้งเนี่ยยังไม่หลุดเลยนะคะ แล้วดอกยางของเราเนี่ยคือเต็มหมดนะคะ ดอกยางของเราคือเต็มหมดนะ เนี่ยหนวดกุ้งที่เป็นเส้นๆเนี่ยค่ะ ยังอยู่ครบหมดเลย ยังอยู่ครบหมดเลยเนาะ อ่า คันนี้นี่ราคาพิเศษด้วยนะ เอาจริงๆ คันนี้ใครหาอยู่ได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ ภายในเขาเรียกว่าอะไรซุ้มล้อด้านในเนี่ยไม่มีแบบสนงสนิมเลยนะ เลี่ยมมากเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ไม่เอี่ยม ภายในของเรานะคะ อ่า นี่นะยางปียางเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ปียางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ออกไปเนี่ยก็คือใช้ได้อีกยาวเลยเนาะ อ่า เราดูยางกันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนิดนึงนะ คันนี้เนี่ยหญิงต้องแจ้งก่อนว่าปกติแล้ว Isuzu Mu-X เนี่ยเขาจะไม่ได้ให้ตัวอัตโนมัติอันนี้มานะคะ เขาเรียกว่า นี่ อันนี้เขาจะมีเป็นแบบพวกเอ่อปาเจโร่เขาจะให้มาจากศูนย์ แต่อันนี้ก็คือแต่งมาเพิ่มนะคะ อันนี้ก็คือแต่งมาเพิ่มนะ นี่เลยค่ะ เป็นอัตโนมัติพอหญิงกดล็อกรถเนี่ยเขาก็จะพับให้อัตโนมัติ พอหญิงปลดล็อกรถเนี่ยเขาก็จะเปิดให้อัตโนมัตินะคะ นี่เลย แล้วก็ถัดมาอันนี้กุญแจอยู่ในระยะนะคะ ก็สามารถกดเปิดประตูรถได้เลยนะ เขาจะมีสวิตช์ให้ตรงนี้นะคะ มือเปิดของเราเนี่ยก็เป็นโครเมียมเช่นกันเนาะ ขึ้นมาด้านบนนิดนึง คันนี้เนี่ยมาพร้อมด้วยคิ้วกันศาสตร์ทั้งสี่ประตูแล้วนี่ คิ้วกันศาสตร์ทั้งสี่ประตูแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยถ้าหญิงปลดล็อกรถไว้ใช่ไหมแล้วก็คือพอยังไม่ได้มีการเปิดประตูรถใดๆเนี่ยรถคันนี้เขาก็จะล็อกให้อัตโนมัตินะคะ สังเกตได้เลยว่าตอนนี้หญิงไม่ได้กดอะไรเลยนะ แต่ว่าตอนนี้รถล็อกไปแล้วนะคะ เขาจะเป็นอัตโนมัติเป็นระบบ safety เวลาเราแบบออกไปไหนแล้วเราลืมล็อกรถอะไรเงี้ยเนาะ งั้นเดี๋ยวเรามาปลดล็อกรถนิดนึงเนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาดู ความใหม่ของด้านในกันนะคะ คันนี้เนี่ยมาพร้อมด้วย scuff plate มาพร้อมด้วย scuff plate แล้วนะคะ ภายในห้องโดยสารเนี่ยจะเป็นสีออกครีมนะคะทำให้ภายในห้องโดยสารของเราเนี่ยดูมีความหรูหราพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของตัวประตูเนี่ยอันนี้ก็จะคือเป็นหนังนะคะ เป็นหนัง อันนี้เป็นลายไม้เนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว piano black สีดำตัดมาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีดำ คือดูแล้วแบบมีความหรูหรามาก มาพร้อมด้วยเบาะไฟฟ้าแล้วนี่ มาพร้อมด้วยเบาะไฟฟ้า อันนี้ให้ดูตัวเบาะที่คนใช้เยอะที่สุดก็คือเบาะคนขับนั่นเองนะคะ คือจะเห็นว่าเบาะเนี่ยไม่มีริ้วรอยการขาดหรือยับย่นใดๆเห็นไหมคะ สภาพหนังอยู่ในสภาพดีมาก ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นเนาะ ซึ่งถ้ารถที่แบบใช้เยอะๆ ใช้โทรมๆอะไรเงี้ย ตัวเบาะเนี่ยมันจะย่นๆเนาะ มันจะเขาเรียกว่าอะไรอะ หนังมันจะย่นนะคะ โดยธรรมชาติของหนังเขาเลย อ่า เดี๋ยวก่อนหญิงพาดูภายในรถ เดี๋ยวหญิงขออนุญาตให้ดูอันนี้อีกหนึ่งชิ้น อันนี้ก็คือแถมฟรีถาดไฟเบอร์รองเท้านะคะ อันนี้ก็คือเฮียเนี่ยสั่งมาสีเดียวกับรถเลยนะคะ ทำให้รถเนี่ยดูมีความเพิ่มความหรูหราภายในตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นมาดูระบบด้านหน้าพร้อมหญิงเลยเนาะเดี๋ยวหญิงสตาร์ทเลขไมล์ให้ดูด้วยสตาร์ทเครื่องยนต์ อ่าเรามาเริ่มดูด้านข้างกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูด้านในเนี่ยอันนี้นะคะก็คือจะเป็นระบบต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวปรับกระจกใดๆเนาะระบบช่วยลงเขานะคะ ระบบกันลื่นไถลมาให้ครบหมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นที่เปิดฝาถังน้ำมัน เปิดฝากระโปรงหน้ารถ พวงมาลัยของเรานะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทางด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะ ตัวหนังเนี่ยอยู่ในสภาพดีมากนะคะ ตัวหนังพวงมาลัยไม่มีรอยขาดยับย่นใด ๆนะคะ ตอนนี้เนี่ยรถใช้น้อยมาก ใช้ไปเพียงแค่ประมาณ หกหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ หกหมื่น กิโลเท่านั้น ตอนนี้ก็คือ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นี่เป็นรถบ้านมือเดียวมีประวัติเช็คศูนย์ให้นะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวมีประวัติเช็คศูนย์ให้ ก่อนที่เราจะไปดู book service เนี่ยเดี๋ยวหญิงเปิดอันนี้ให้ดูก่อนเนาะ นี่นะคะก็คือเข้าศูนย์เขาก็จะมีป้ายห้อยคออันนี้ให้นะ ก็คือไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์มานะคะ นี่เลย แล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นรุ่นท็อปนะคะ ก็จะต้องมาพร้อมด้วยนี่เลย ตัว Engine Start นะคะ มาพร้อมด้วย Engine Start ตัวนี้เลย แล้วก็สวิตช์นี้ด้านบนเป็นสวิตช์เปิดแอร์หลังนะคะ เป็นสวิตช์เปิดแอร์หลังนะ นี่เลยนะคะ แล้วก็คันนี้รุ่นท็อปมาให้ครบหมดเลย การเชื่อมต่อมีเดีย ระบบ Navigator นะคะ กล้องถอยหลังใดๆ คือมาให้ครบหมด แอร์ของเราเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแอร์อัตโนมัติ อันนี้สวิตช์ตรงนี้เป็นที่ปรับ อุณหภูมินะคะ เป็นที่ปรับอุณหภูมิใดๆเนาะ แล้วก็คันนี้เนี่ยรุ่นท็อปเขาจะมาเป็นตัวนี้ให้นะ ก็คือเป็นกล้องบันทึกการเดินทางที่ฝังอยู่ในกระจกมองหลังของเราเลยนะ อันนี้ก็คือมาให้จากศูนย์ Isuzu นะคะ มาให้จากศูนย์ Isuzu เลยเนาะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นช่องเก็บแว่นค่ะ เป็นช่องเก็บแว่น อันนี้เป็นไฟในเก๋งเนาะ แล้วก็ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกัน ยังไม่หมดนะคะ เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย อันนี้เป็นช่องเก็บของ อันนี้มีมีกันลื่นให้เล็กน้อยนะคะ อยู่ในกล่องนี้เนาะ เผื่อเราอยากเก็บเอกสารใดๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนังสีดำมาพร้อมด้วยแอร์แบ็กให้แล้วเนาะ แอร์แบ็กมาคู่หน้านะคะที่เห็น อ่า แล้วก็อันนี้จะเป็นช่องเก็บของ มีที่ชาร์จแบตอยู่หนึ่งจุดนะคะ ด้านด้านข้างอันนี้เนาะ อันนี้เป็นหนังสีดำตัดกับลายไม้ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของใดๆ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นช่องวางแก้ว ช่องวางแก้วเนี่ยของเรามีทั้งด้านซ้ายด้านขวาเลยนะคะ อยู่ตรงจุดนี้ ถัดมา อันนี้เป็นเบาะด้านคนคนผู้โดยสารตอนหน้าเนาะ เบาะหนังอยู่ในสภาพดี ไม่มีริ้วรอยการขาดหรือยับย่นใดๆนะคะ อยู่ในสภาพดีมากๆ อ่า เราดูเบาะกันไปแล้ว เรามาดูเอกสารกันบ้างดีกว่า เอกสารเยอะมากคุณลูกค้า เอกสารเยอะจริงๆ เดี๋ยวหญิงขอเลือกดูนิดนึงนะคะ อ่า อันนี้เป็นคู่มือการใช้รถ เยอะมากอ่ะ อันนี้เป็นตัวหน้าจอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอกสารใดๆของป้ายแดงเนาะ อันนี้เป็นตัวคู่มือ Airbag เพื่อความปลอดภัย อันนี้เป็นตัว iConnect ตัวการใช้หน้าจอนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของนี่ค่ะ รถคันนี้อย่างที่หญิงแจ้งว่ารถใช้น้อย รถบ้านมือเดียว แล้วก็เราก็ต้องมีหลักฐานเนาะ เพราะว่าของเราเนี่ยรับประกันในเรื่องของเลขไมล์แท้ให้นะคะ คันนี้มีประวัติเข้าศูนย์นะนี่ เดี๋ยวหญิงเปิดให้ดูนะ แต่ว่าถ้าใครที่อยากดูแบบละเอียดชัดเจนนะคะ สามารถแวะมาดูที่ร้านได้เลยเนาะ ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเราเนี่ยก็ตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกใกล้กับสมาคมชาวปักใต้แล้วก็ห้างพาซิโอนะคะ อันนี้ก็เข้าเมื่อกี้หมื่นโลเนาะ อันนี้สองหมื่นโล เนี่ยเขาจะมีแบบเช็คมาตลอดเลยนะ อันนี้สามหมื่น สามหมื่นหก สามหมื่นหกเนาะ อันนี้สี่หมื่นสาม เห็นไหมคะ คือมีเข้ามาให้ทุกระยะเลยนะคะ ใครได้ออกไปเนี่ย อันนี้ก็คือสี่หมื่นเก้า สี่หมื่นเก้า ใครได้ออกไปก็คือเอาไปใช้ดูแลต่อได้เลยนะคะ เขาเข้าศูนย์มาทุกระยะเลยนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียว นี่ ดูกันไปแล้ว เนี่ยคือตรงเนี้ยไม่มีริ้วรอยเลยนะเนี่ย ปกติถ้ารถแบบใช้โทรมๆตรงเนี้ยมันจะเป็นรอยใช่ไหมคะ อันเนี้ยจะเห็นว่ามันเงามากคุณลูกค้า นี่เป็นที่เสียบ ปิดจุกไว้ นี่ อันนี้ก็เป็นที่เก็บของนะคะ ตรงหัวเกียร์ของเราเนี่ยคือแบบเงา เงามาก นี่เป็นที่วางแก้วนะคะ นี่ก็จะเป็นที่เก็บของใดๆ เบรกมือ เดี๋ยวเราไปดูตอนหลังกันเนาะว่ารถคันนี้จะเป็นยังไงบ้าง ใครหาอยู่นี่ต้อง ต้องดูเลยนะคันนี้ เพราะว่านอกจากสภาพสวยขนาดนี้ รถใช้น้อยขนาดนี้ มาพร้อมด้วยราคาพิเศษเลยนะ เดี๋ยวรอหญิงแป๊บหนึ่ง แล้วหญิงพาดูรถให้ทั่วก่อน อ่า จริงๆหญิงชอบนะทาสีเนี้ย พอมาใส่กับรถคันนี้มันทำให้รถแบบดูสวยอะ เพราะมัน มันเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยอะ ดูดิ มันเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยอะค่ะคุณลูกค้า คือเห็นไหมพอเปิดประตูออกมาอย่างเงี้ย ตัวรถมันเป็นสีออกน้ำตาลใช่ไหมคะ ตัวเบาะเนี่ยมันก็เป็นแบบเฉดเดียวกันอะ แล้วพอมาใส่กับสีครีมอย่างเงี้ย มันทำให้ดูแบบดูดีอะ ดู ดูเขาเรียกดูเป็นผู้ดีปะคะ <laughs> อันนี้มีทีวีจอกลางให้ด้วยนะคะ มีทีวีจอหน้าจอกลาง ถ้าเป็นของ MU-X เนี่ยเขาจะมีทีวีมาให้เลย ทั้งจอหน้าจอกลางนะคะ จอหน้าก็จะมีแบบกล้องถอยหลัง Navigator ให้ อันนี้เขาก็จะสามารถเชื่อม เชื่อมต่อเล่นได้เลยเนาะ ซิงกัน พอเราเปิดแอร์ สวิตช์แอร์มาแล้วเนี่ย ก็มาปรับความเร็วพัดลมตอนหลังได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นไฟเก๋งใดๆเนาะ ช่องแอร์ของเราก็อยู่ทุกจุดนะคะ ช่องแอร์ของเราอยู่ทุกจุด นี่รถกริบมาก อ่ะ รุ่นนี้ เดี๋ยวเราถ่ายข้างบนให้ดูก่อน เดี๋ยวหญิงให้ดูตัวชาร์จแบต รุ่นนี้เนี่ยลูกค้าหลายคนอ่ะ ก็คือ อ่ะ ก็คืออันนี้ให้ดูที่ชาร์จแบตนิดนึง เมื่อวานอ่ะลูกค้าหญิงมาก็คือเขาถามว่าหลายคนเนี่ยชอบนะ หญิงก็ชอบ เนี่ยมันจะเป็นปลั๊กไฟบ้านนะคะ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เห็นไหมคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ เนี่ยมันจะเป็นปลั๊กไฟบ้านเลย แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ คือบางทีอ่ะเราไม่ได้มีตัวหัวพอร์ตเชื่อมอ่ะเนาะ เวลาเราบางทีแบตเราหมดหรือว่าแบตกล้องหญิงหมดอะไรเงี้ย บางทีหญิงต้องการใช้ เสียบตัวแบตกล้องอ่ะ คือไอ้ปลั๊กแบบเนี้ยมันช่วยได้เยอะนะคะ มันช่วยได้เยอะเลย รถยนต์คันนี้นะ รับประกันว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำ ไม่มีตัดต่อ แล้วก็รับประกันในส่วนของเลขไมล์แท้ให้ด้วยนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียว ได้ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สีคือสวยมากคุณลูกค้า คันนี้เป็นรุ่น หกสิบ ปีนะคะ เป็นรุ่น หกสิบ ปี อันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ นี่เลย รุ่น หกสิบ ปี สีแบบเงามากนะคะ อ่า แล้วก็ด้านบนมาพร้อมสปอยเลอร์ สปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่สามเช่นกันนะคะ นี่เลย คือ Isuzu Mu-X เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ ที่ต้องยอมรับในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่เลยเนาะ เพราะว่าช่วงลงช่วงล่างการยึดเกาะถนนเนี่ย ยิ่งคันนี้เนี่ยจากการที่ไปทดลองขับมาแล้วนะ คือขับดีมาก ยึดเกาะถนนคือโอเคหมดเลยค่ะ ช่วงลงช่วงล่าง อันนี้มีกล่องเก็บของให้ ตอนหลังเนี่ยก็สามารถพับราบเป็นระนาบเดียวได้กับแถวสองเลยเนาะ ท่านไหนแบบว่าชอบเขาเรียกว่าอะไร บางคนไปออกแคมป์เนาะ เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าอะไรเทรนรถบ้านกำลังมาใช่ไหมคะ อันเนี้ยใช้งานได้จริงนะ เวลาเราแบบเราไม่มีเต็นท์ เราอยากไปร่วมกับเพื่อนอะไรเงี้ย มันนอนได้นะคุณลูกค้า มันนอนได้ เนี่ยพับราบ มันเอาที่นอนปูแบบแถวสองแถวสามเนี่ย มันพับราบได้หมดเลย แล้วเราก็เอาที่นอนปิกนิกปูสักนิดนึงอะไรเงี้ย นอนสบายนะคะ นอนสบายเลยจริงๆเนี่ย ขนคงขนของคือขนได้เยอะจริงๆ คันนี้นี่ คือใครหาอยู่นี่ไม่ผิดหวังเลยนะคะ คันนี้เนี่ยเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะคะ จริงๆเพียงพอต่อการใช้งานนะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยให้กำลังแรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้ากันเลยทีเดียวนะ แล้วถามว่าเวลาขึ้นเขาลงห้วยเนี่ยก็คือมันไม่ได้อืดอะ คือในชั่วโมงเนี้ยแลกกับความประหยัดเนี่ย หญิงว่าเน้นความประหยัดดีกว่าเนาะ คือรถไม่ได้อืดแต่ว่าช่วยประหยัดได้เยอะ อันนี้ที่หญิงชี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องมือแม่แรงที่มาจากของศูนย์นั่นเองนะคะ ก็คือมาให้ครบหมดเลยเนาะ หัวน็อตเดิม ตะเข็บเดิม เม็ดอาร์คเดิมหมดนะคะ คันนี้รถเดิม สวยเดิม อ่ อ้าวหญิงลืมแจ้งนะคะ คันนี้เนี่ยมีแถมฟรี เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เมื่อกี้ที่ให้ดูประวัติไปแล้วเนอะก็คือแถมฟรี เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์ หนึ่งหมื่น กิโล ศูนย์ Isuzu นะคะ อันนี้ต้องแจ้งก่อนว่า เวลาเราแถมเนี่ยเราไม่ได้แถมน้ำมันเครื่องข้างนอกนะ เราแถมจากของศูนย์นะคะ ก็เป็นของศูนย์ Isuzu เลย ก็จะได้ลูกค้าก็จะได้มีประวัติด้วย แล้วก็เวลาเฮียเอาเข้าศูนย์เนี่ยเขาก็จะได้เฮียเขาก็ไปเช็คประวัติด้วยว่ารถประวัติคันนี้เป็นยังไงเนาะ แล้วก็อันนี้ที่ที่ให้ดูอยู่เนี่ยก็คือยางอะไหล่ก็คือมีให้ครบหมดนะคะ มีให้ครบหมดนี่ ไม่เคยลงดิน สวยงาม
ใส่ท่อปลายท่ออยู่ ใส่ท่อปลายท่อ
แล้วก็อันนี้นะคะ จะสังเกตว่าถ้าดูหญิงหลายๆคันเนี่ยเขาไม่มีอันนี้นะอันนี้มันจะเป็นที่ครอบที่ครอบปลายท่อค่ะ
ท่อ ท่อเดิมอยู่ข้างใน
ท่อเดิมนี่ท่อเดิมอยู่ข้างในอันนี้ที่หญิงชี้นะ
อ่า ไม่ชอบก็เอาออกได้
ถ้าใครไม่ชอบก็ถอดออกได้เลย นี่เลย แต่จริงๆหญิงว่ามันก็โอเคนะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าปลายท่อเดิมมันอาจจะสั้นไปเนาะ พออันเนี้ยมาเวลา เพราะว่าเครื่องยนต์ดีเซลบางทีมันจะมีเขาเรียกอะไรมันจะเป็นแบบเหมือนมีความดำๆนิดนึงอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้ไม่ติดตัวรถเรานะคะ อ่า คราวนี้เนี่ยหญิงเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยต้องกำลังรอฟังราคาพิเศษของคันนี้แน่ๆนะคะ คันนี้เนี่ย ราคาปกติก่อนเลย ราคาปกตินะคะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้มาเจอกับหญิงก็เป็นราคาโปรโมชั่นเหมือนเดิม ราคาโปรโมชั่นในวันนี้ ราคาเหลือเพียงแค่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งราคานี้เนี่ยคุณลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ ก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิม หลังจากที่ฟรีดาวน์แล้วเนี่ยคันนี้ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ปลายๆนะคะ อันนี้ก็คือคำนวณให้ยาวสุดเป็น แปดสิบสี่ งวดนั่นเองนะคะ ส่วนถ้าท่านไหนอยากผ่อนน้อยลงกว่านี้นะคะ ก็สามารถเพิ่มเงินดาวน์ได้เลย ยิ่งเราเพิ่มเงินดาวน์เยอะเท่าไหร่ เรทผ่อนต่อเดือนของเราเนี่ยก็จะยิ่งลดลงเท่านั้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะ ถ้าใครซื้อสดกับทางร้าน สิบเก้า โพธิ์สีทองของเราเนี่ย ร้านเราไม่มีบวกแวตเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือเป็นราคาพิเศษที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์เนี่ยก็ราคาเดียวกันไปเลย ส่วนถ้าหากคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะคะ ก็สามารถซื้อรถได้ง่ายๆกับทางร้าน สิบเก้า โพธิ์สีทองของเราเช่นเดิมเลยเนาะเรามีบริการส่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านนะคะ แล้วเราก็มีบริการจัดส่งรถให้เช่นเดิมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ง่ายๆเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ท่านไหนที่ชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้ หรือกำลังหารถยนต์สวยๆแบบนี้ใช้งานนะคะ ก็ต้องอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ อย่าลืมเลยนะ ถ้ายังไงเนี่ยวันนี้หญิงต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้ากับรถสวยๆคันใหม่คันหน้า แล้วก็กับร้าน สิบเก้า โพธิ์สีทองของเราเช่นเดิมเนาะ วันนี้หญิงไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย